สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม ragnarok M eternal love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับโอเควันนี้ผมก็เปิดตัวมาที่ background นะครับส่วน ROM นะครับ อ่าเวอร์ชันอัปเดตใหม่เลยนะครับผมก็เพิ่งอัปเดตกันสดๆร้อนๆเลยนะเพิ่งผ่านมาเลยครับก็หลายคนอาจจะเข้าไปเล่นกันแล้วนะครับก็วันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับเข้ามาดูในส่วนของอ่าวันแรกเลยนะครับจะทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะโอเคก่อนจะเริ่มคลิปฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า อ่ะวันแรกไม่ให้ทำอะไรกันบ้างนะครับ ขอบอกเลยนะกราฟิกโคตรสวยเลยนะ อันนี้ผมปรับสุดแล้วนะฮะ เล่นในมือถือด้วยนะ เล่นได้ครับสบายๆครับไม่แหลกด้วยนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่พอนเทล่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ กราฟิกมันก็จะดูฟรุ้งๆนิดนึงนะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นตัวละครปะมันจะ smooth ขึ้นเยอะเลยนะฮะต่างจาก แบบเก่าโดยสิ้นเชิงนะฮะ โมเดลตัวละครก็จะเปลี่ยนไปนะ ไอคลิปเปรียบเทียบอะไรพวกนี้ก็ทำให้ดูในคลิปก่อนอันนี้ไปแล้วนะ ก็ไปย้อนดูกันได้นะครับผมอ่าย้อนดูกันได้เลยนะครับ อ่ะโอเค ก็วันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับ ไปทำ quest กันนะครับเป็น quest ใหม่ของวันนี้เลยเป็น quest ดาบนะฮะ ก็ quest นี้ทำทำไมนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเกริ่นบอกก่อนแล้วกันว่า quest เนี่ยมันจะเป็น quest คล้ายๆเมืองด้วยอย่างเนาะ มันจะเป็น quest รายวันให้เราทำเปิด map อะไรพวกนี้เนาะเหมือนเราเปิด map ต้นไม้โลกตอนนี้ทำด้วยอย่างใช่ไหมฮะมันก็จะมีในส่วนของให้เราอัพ status ได้ด้วยนะทำให้เราฟาร์มอ่า monster ครับใน map แบบนั้นแรงขึ้นนะครับแล้วแต่ที่เราปลดล็อกเลยนะก็อย่ามาดูกันนะครับวิธีก็ไม่ยากนะครับผมโอเค จุดเริ่มต้น quest นะครับ อยู่ทางด้านบนพาเทล่านะครับทางด้านซ้ายเลยนะฮะเราเดินมาเลยครับเริ่มเลย ก็ส่วนใครนะครับอยากจะดูในส่วนของ ไกด์นะครับสำหรับ ROM แพทใหม่นะก็เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ใน description ใต้คลิปได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะดูทางด้านขวาบนก็ได้นะมุมจอนะครับ ก็จะเป็น ROM ที่ผมทำไว้ในเซิร์ฟ test นะก็ไปดูกันได้นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟ C คลิปแรกที่ผมทำเลยนะเออ นี่ครับ เอ็น พี ซี อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมคนนี้นะครับผมนี่เด็กน้อยคนนี้เลยนะครับ เราเข้าไปคุยนะเดี๋ยวเขาจะพาเราไป นี่ครับ อ่า manufacturing soul hunting ground นะครับ จัดไปเลย ฟึบ อ่า นี่ครับเขาบอกว่า ให้ไปที่ Sword Monument นะครับ อนุสาวรีย์นะครับ ที่เป็นดาบนะ แล้วก็ไป อ่า ทำ quest นะครับ อ่ะไปตามทางเลยนะครับ จะจึงๆอยู่ตรงนี้นะครับ ไป map ใหม่ของเรานะฮะ ดูฉากเปิดตัวนิดนึง นี่ครับ Hunting Ground นะครับ map ใหม่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนิดนึงนะฮะ เปิดดูกันหน่อยนึง นี่ครับมันก็จะเป็น map แบบนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราทำการปลดล็อกก่อน นี่ครับอย่างที่ผมบอกนะ อ่า เดี๋ยวเราทำ quest แรกก่อนนะ แล้วมันก็จะปลดล็อกในส่วนของ quest ย่อยนะครับ รายวันสี่ quest นะ รางวัลที่รับก็จะเป็นลีเห็นไหมฮะ มันจะเป็นเหรียญนะฮะ เหรียญแรก Ancient Equipment นะครับ วันละสี่เหรียญนะ แล้วก็ อ่า เอกสารนะครับ Secret File นะครับ เอาไว้ใช้ปลดล็อก quest นะฮะ ห้าร้อยชิ้นเลยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มที่ quest แรกก่อนนะกันแล้วฮะ quest แรกของเรานะครับ ให้ไปคุยเลยนะครับ ตรงนู้นเลยเห็นไหม เออ นี่ warp ได้เลย เหมือนต้นไม้โลกเลยนะฮะ จุดแรกเลย ตรงนี้เลยนะฮะ ให้ทำอย่างเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาก่อน อ่ะ โอเค นี่ครับ กดเลย เป็น quest ง่ายๆนะ ไม่ยากเลยนะครับ นี่ครับ Hunting Ground เขาจะพาเรา warp มาอีกจุดหนึ่งนะครับ เริ่มกันนะฮะ คุยคนนี้เลยนะครับ ยินดีนะฮะ ไป ตามเข้าไปเลย ตรงนี้ นี่ครับ quest ดาบนะ โคตรเท่ อนุสาวรีย์ดาบนะ แต่ cutscene เลยอ่ะดูหน่อยแล้วกัน ดูหน่อยแล้วกัน ภาพสวยนะ ภาพสวยมากนะครับ มันก็จะเป็น อุ้ย ตกใจ มันก็จะเป็นธีมวิญญาณนิดนึงนะ ธีมวิญญาณนะครับ ไป เป็น cutscene เล็กน้อยๆนะครับ อ่ะ ถัดไปเลยแล้วกัน โอเค นี่ตรงนี้ warp มาเลย อย่างไว อ่ะ ยังไงต่อ เจออีกแล้วครับ ก็คุยไปนะฮะ วิซ้ำอีกทีหนึ่ง พร้อมแล้ว ไป เข้าดันเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตายไหม อ้าวอ้าวตายซะ ตายซะ โอเค อ๋อเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ เอ้ยต้องจัดการแล้วมั้ง เฮ้ยกราฟิก กราฟิก Magic Dragon Beat ก็เปลี่ยนไปเว้ย โอ้โหเปลี่ยนไปจริงๆอ่ะ ดูดิกราฟิกมันเปลี่ยนหมดเลยนะฮะโอเค อุ้ย skill ในพ่นผมก็เปลี่ยนอ่ะ <laughs> โอเคครับ รับ stone ไว้ก่อนครับรับหินมา โอเคเข้าไปในนี้นะครับผม ถึง วาง stone ไว้ โอเคทำพิธีกรรมนิดนึงนะฮะอ่ะ อ่ะสำหรับ quest นี้นะครับก็ มันก็จะมีวัตถุด้านหน้าใช่ไหมฮะทางหลังก็จะเป็นเงาเนาะเขาบอกว่าให้เราทำการเคลื่อนย้ายวัตถุเนาะอ่ะลองดูนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ขยับซ้ายขวาเนาะ นี่เนาะเนี่ยอ๋อโอเค อ่ะประมาณนี้แล้วก็หมุน อ๋อ อ่ะเรามาลองดูนะ อ่ะทางล่างมันจะมีสัญลักษณ์โพลิ่งเขาบอกว่า อ่ายิ่งเงาตรงกันเท่าไหร่นะครับความคืบหน้าก็ยิ่งเต็ม นะครับผมพยายามหมุนวัตถุนะครับ อ๋อให้มันชนกันนะ มือไม่นิ่งครับเรียบร้อย โอเคชิ้นแรกผ่านชิ้นถัดไปเป็นบล็อกเหลี่ยมใช่ไหม โอเคหมุนไปครับหมุนไปหมุนไปไม่ยากครับเข้าใจละ โอ้โห โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าได้เป็น อัญมณีมานะครับ อ่ะโอเค แล้วก็คุยต่อนะครับเพชรหนึ่งเม็ดนะฮะ อ่าก็ไปจุดไหนต่อทั้งบนนะครับ ไปคุยที่ อ่าโอเคมีหินตรงนี้หนึ่งอัน กองเล็กขุดครับ โอเคมาละ อ่า เรียบร้อยแล้วครับก็ปลดล็อกในส่วนของ อ่า quest รายวันแล้วนะ ตอนแรกมันไม่มี quest รายวันใช่ไหมตอนนี้มันมีแล้วนะครับ อ่ะโอเค แล้วถัดไปนะครับก็ ไปทำ quest รายวันกันได้เลยนะ ทำ quest ไหนก่อนก็ได้เนาะ เอา quest นี้ก่อนแล้วกัน ภาพสวยเกิน อันนี้แล้วกัน ริมบึง รูปมัน อ่ะโอเค อันนี้นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของ buff นะฮะ เป็น buff สามอัน เรามารับได้นะ ก็เราก็เลือกเอาแล้วกันระหว่างระหว่างสามอันนี้เราจะเล่นแบบไหนนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Critical บวกสิบนะฮะ แล้วก็อันที่สองจะเป็น Max เอส พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นอ่า Attack Speed นะครับ ก็ เอส พี ดี นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็น skill นะครับ เป็น buff นะ ที่เราจะไว้ใช้ในการฟาร์ม map อ่า Hunting Ground นะครับ เป็น map ใหม่นะครับ มันเอาไว้เสริมพลังโจมตีเรานะ เอาอะไรดีอะ Critical เหรอ <laughs> มีแค่นี้เหรอ Max เอส พี เอา เอ พี ซี เอ พี ซี ก็ได้ โอเค ยืนยันแล้วกัน โอเค คุณได้รับสิทธิ์นี้นะครับ ตึ้ง เรียบร้อย เอาเราดูครับ buff อยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าชั่วโมงครึ่งนะ โอ้โห อ่ะ โอเค อ่ะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่ง quest นะครับ ไปทำต่อแล้วกัน quest ที่สองโอเค อ่ะ quest นี้ครับ ช่วยเหลือภูตผีเสื้อสักอย่างหนึ่ง ปกป้องนาบี คืออะไรอ่ะ อ๋อ ใช้ปืนยิงเหรอ ยังไงอ่ะ อ๋อ โอเค หนึ่ง อ๋อ โอ้โห โอเค อ๋อ ยิงให้ครบหนึ่งร้อยครับ ไป เอาดิ เอาดิ ขวางทาง ว้าว ยิงเข้าไปเข้าหัว สไน สไน โอเค อันนี้ได้ Eden Coin มาสองร้อยเนาะ อ่ะ ถัดไปนะครับ อีก quest หนึ่ง เอาใกล้ๆเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ปลดไปสองอะนะ ก็เป็น quest นี้แล้วกันเขาบอกให้ทำอะไร คุยไป ช่วยเหลือเธอ ตีมอนหรือเปล่า ถ่ายภาพ โอเค ถ่ายภาพ ถ่ายภาพ ภาพไหนอะ อ๋อ นี่ไง ถ่ายเห็ดนี่นะ โอ <laughs> เค จัดไป ปลดล็อก อู้ได้คอร์สมานะครับ อ่ะ quest สุดท้ายแล้วนะฮะ อันนี้มันบอกให้ตี Fox Fairy ยี่สิบตัวนะ Fox Fairy ก็คือตรงแถวนี้นะ Fox Fairy Fox Fairy นะครับ ข้างบนนะ ไปตี Fox Fairy กัน อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ อ๋อปะโถ มันอยู่แมปข้างนอกนะ เราต้องไปตีมอนนะฮะ โอ้แล้วจะ จะตีเข้าหรือเปล่า นี่ Royal Royal Hunting Ground นะครับ อ๋อ โอเค เฮ้ยมันมีกลางวันกับกลางคืนด้วยเหรอ นี่ Fog Fairy จริงด้วย อ่าได้อยู่ลองดู ลองดูได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อโอเคได้อยู่โหอัดเบามากนะฮะ โอเคได้อยู่นะ ตัว โอเคครับเหลืออีกสองตัวนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ สำหรับ สี่ quest นะครับเป็น quest รายวันนะ ก็ได้ในส่วนของเหรียญมานะครับเอาไว้แลกอุปกรณ์โบราณนะแล้วก็ Secret File นะครับ Secret File ไว้ทำอะไรนะฮะอันนี้เอาไว้นี่ไว้แลกอุปกรณ์โบราณนะฮะ อ่าโอเค แลกสีชมพูข้างล่างนะครับ ประมาณหกสิบหรือแปดสิบเนี่ยจำไม่ผิดนะอันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะว่าอันไหนดีนะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นไอเทมนี้เลยนะครับ เอกสารลับครับเอาไว้ทำอะไรเอาไว้อ่าทำ quest ถัดไปนะครับอ่ะเราไปทำ quest ต่อกันเลย อ่ะตรงนี้เสียงเบาแล้ว โอเค ก็ให้ทุกคนครับกดไปตรงไอคอนดาบนะ Source Monument นะครับ นี่มันจะเด้งมาหน้าต่างนี้ ก็อย่างที่บอกครับมันก็จะมีทั้งหมดเจ็ดราชวงศ์ใช่ไหม ตอนนี้ก็ปลดมาแล้วสามราชวงศ์นะครับอ่า Seven Royal นะ อันนี้เป็น map นะฮะโอเคเรามาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็จะมีสามราชวงศ์ไอเทมข้างบนมีเอกสารลับอยู่ห้าร้อยอันนะครับเราเริ่มมาที่ไอเทมแรกนะครับ นี่ครับก็เหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นการที่เราเอาจะเอาในส่วนของ Secret File นะครับ ตอนนี้ผมมีห้าร้อยใช่ไหมเราก็สะสมให้ครบหกร้อยนะครับแล้วก็จะมาปลดล็อกในส่วนของอ่าไฟที่มีวันดับได้นะครับ อันที่สองก็จะมีนะสอง สาม สี่ มันก็จะมีปลดล็อกนะครับอ่ะรางวัลปลดล็อกเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ดีกว่า อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าไฟที่มีวันดับนะครับถ้าเกิดเราเก็บครบหกร้อยเนี่ยเราก็มาปลดล็อกได้รางวัลปลดล็อกเนี่ยก็จะคือจะมีโอกาสการ drop อ่า Secret File เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออนี่ครับ แล้วก็รางวัลสำเร็จในการสำรวจนะครับจะได้เป็นพวกแปลนมานะ ส่วน step สองครับก็จะปลดล็อกในส่วนของอ่า Magical Damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะใช้ Damage แรงขึ้นใน map นี้นะ map ข้างเคียงของ Seven Royal ทั้งหมดนะครับที่เป็น map ใหม่นะอันนี้ใช้ หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นเลยนะ step สามครับก็ หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้นนะครับจะปลดล็อกอ่าการฟื้นฟู เอส พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหโกงไปไหมเนี่ย แล้วก็มีพวกปลดล็อกแปนนะ step สี่ครับ ก็จะเป็นอ่า เขาเรียกว่านะรางวัลปลดล็อกนะครับ drop monster ป่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้อ่าใช้ สองพันสี่ร้อย แต้มนะสำหรับอ่า เขาเรียกตระกูลแรกนะครับ ตระกูลไฮนะครับ อันที่สองครับก็เหมือนกันนะ อ่า นาเรียสนะครับผม อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็ step แรกเนี่ยเป็น Foreign อ่า Gemini นะครับหนึ่งนะ ก็รางวัลปลดล็อกครับ หกร้อย Secret File นะ ก็โอกาส drop Secret File เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตรงนี้ครับ step สองจะเปลี่ยนเป็น อ่า จาก Magical Damage ของราชวงศ์แรกเป็น Physical Damage ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้ หนึ่งพันสองร้อย นะ ต่อไป หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยจะ drop ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หลังฆ่ามอนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น base กับ job รวมกันเนาะ ถัดไป step สี่ครับ ก็เหมือนกันครับ โอกาส drop นะครับ น่าจะเป็นพวก item เนาะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเป็นราชวงศ์ที่สามนะ Line Heart นะครับ ก็ step แรกเลย Heart of Dust Mecca นะครับ หนึ่งนะ ก็จะปลดล็อก Physical Magic Damage นะครับ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห นี่ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ แล้วก็เป็นพวกแปนด้วยนะ ถัดไปนะครับ step สองนี่ก็ Move Speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สองพัน นะครับ step สามนี่จะเป็น อ่า โอกาส drop Secret File เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สองพันห้าร้อย แต้มเลยนะ step สี่ก็เหมือนกันครับ สามพัน แต้มนะฮะ drop monster สี่ป่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีในส่วนตรงนี้ แล้วก็ อ่ะ ถามว่า item นี้ได้จากไหนบ้างก็ได้จากการฟาร์มมอนเนี่ยแหละฮะ เดี๋ยวไปฟาร์มให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ ลองฟาร์มดูนะครับ drop ยากเหมือนกันนะ นะ โอเค เอาเป็นว่า ไปลองฟาร์มมันดูนะฮะ แล้วก็เอามาอัพซะนะครับ มันก็เหมือน buff ต้นไม้โลกแหละ อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ